อะมากๆวันนี้ มาดูกริพเพน เอฟ สิบหก กันครับ โอ้ คนเยอะมากๆเลยครับลองดู สุดยอดเลยคน นี่ เต็มเลย
เรียบร้อยนะครับ ระวางบนโต๊ะนะครับ ผู้ที่เพิ่งเดินเข้ามานะครับเตรียมบัตรประชาชนแล้ว
โอ้ ร้านโกร้านค้าเต็มเลยวันนี้ ปึ๊บ ว้าวสาเด็กกลางเดินไปแล้ว เราเดินไปดู เอส หก กับกริพเพนกันครับเพื่อนๆวันนี้วันเด็ก เดินไปแล้วดู เอส หก กริพเพนกัน เต็มเลย หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเดินไปดู หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร โอ้ยตีลังกาด้วย มาแล้วมาแล้ว ไปนู่นแล้วกริพเพนแน่เลยนี่ กริพเพนแน่เลย ไอ้หัวมันยาวๆ